เป็นอันนี้จะเป็นสเกลที่หนึ่งต่อยี่สิบนะครับ แล้วเรากดปุ่ม continue ครับ เราคลิกลูกศรลงครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ dimension ที่เราสร้างใหม่เมื่อกี้ครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ ซี ซี ยี่สิบ คลิกเข้าไปครั้งหนึ่งอ่าแล้วกดปุ่ม Escape เพื่อปลดจากการเลือก dimension ตัวนี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ผม krutom Expert เขียนแบบนะครับ ผู้เริ่มต้นเขียน AutoCAD จากการเขียนกระดาษนะครับ วันนี้นะครับเป็น สาม เคล็ดลับการตั้งค่า DIM ได้หลายสเกลนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถที่จะตั้งค่า DIM ที่มีอยู่แล้ว มาปรับแต่งให้เป็นเป็นสเกลอีกหนึ่งสเกลได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไร และใช้ตัว DIM ตัวนี้ยังสามารถที่จะปรับได้หลายสเกลได้อย่างไร ไปดูในหน้าโปรแกรม AutoCAD ได้เลยครับเพื่อนๆโดยที่นะครับผมมีรูปของคานอยู่ซึ่งเขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขาดแต่การใส่ DIMENSION นะครับ แล้วตอนนี้ผมมี DIMENSION ที่เป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับ เช็คได้โดยคลิกไฮไลท์ที่ DIMENSION แล้วพิมพ์คำสั่ง lil list นะครับ li space bar ครั้งหนึ่ง ที่ DIMENSION Style เขาจะบอกที่ ซี ซี หนึ่งร้อย นะครับ ผมจะปรับให้หลายสเกลนะครับ เคล็ดลับที่หนึ่งนะครับ การสร้าง DIMENSION ใหม่โดยใช้ DIM ตัวเดิมนะครับ โดยเข้าคำสั่งหน้าต่างของ DIMENSION นะครับ พิมพ์ D space bar ครั้งหนึ่ง จะปรากฏหน้าต่างของ DIMENSION Style Manager ขึ้นมานะครับ ที่เราใช้เมื่อสักครู่ก็คือ ซี ซี หนึ่งร้อย เรากดที่ปุ่มด้านขวามือนะครับ กดปุ่ม New ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วจะขึ้น New Style Name ให้เราเปลี่ยนเป็น อันนี้จะเป็นสเกลที่หนึ่งต่อยี่สิบนะครับ แล้วเรากดปุ่ม Continue ครับ แล้วเราก็เข้าสู่เคล็ดลับที่สองนะครับ เมื่อเราเข้าไปหน้าต่างของ Continue เมื่อสักครู่จะเป็นหน้าต่างของ Modify DIMENSION Style ซี ซี ที่เราตั้งค่าครับ ขีด ซี ซี ขีด ยี่สิบ นะครับ ให้เราไปที่แท็บของ Fix ครับ แล้วไปส่วนของ Scale for Dimension Future นะครับ ตรงนี้นะครับ Use Overall Scale of ให้เราเปลี่ยนจากหนึ่งต่อร้อยนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งต่อยี่สิบ ก็คือ ศูนย์จุดสอง แล้วกดโอเคครับ แล้วกดปุ่ม Cross ครับ แล้วเข้าหน้าต่างของ Property นะครับ โดยกด Control หนึ่ง ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกไฮไลท์ที่ Dimension ตัวนี้นะครับ สักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วไปส่วนของ Mix ไปส่วนของ Dim Style แล้วเราคลิกลูกศรลงครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ Dimension ที่เราสร้างใหม่เมื่อกี้ครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ ซี ซี ยี่สิบ คลิกเข้าไปครั้งหนึ่งอ่าแล้วกดปุ่ม Escape เพื่อปลดจากการเลือก Dimension ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไฮไลท์ตัวนี้ เหมือนเดิมครับ ไปที่ Mix ไปที่ Dim Style คลิกลูกศรลงครั้งหนึ่งไปที่ Dimension ซี ซี ยี่สิบ เมื่อเราได้สเกลที่เหมาะสมนะครับ เราก็ทำการปรับ เราก็จะได้ Dimension ที่สเกลหนึ่งต่อยี่สิบ แล้วนะครับเพื่อนๆ เคล็ดลับที่หนึ่งนะครับก็คือการสร้าง Dimension ใหม่นะครับ โดยอ้างอิง dim หนึ่ง ซี ซี หนึ่งต่อร้อยนะครับ พิมพ์ D space bar เราก็จะเข้าหน้าต่างของ Dimension Style Manager นะครับ ไปดูทางด้านซ้ายมือ Style นะครับ ก็คือ ซี ซี หนึ่งร้อย ให้เพื่อนกดปุ่ม New แล้วตอนนี้นะครับจะขอเป็นสเกลที่หนึ่งต่อห้าสิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะพิมพ์ ห้าสิบ ตรงด้านท้ายนะครับ แล้วเรากดปุ่ม Continue ครับ เราก็เข้าสู่เคล็ดลับที่สองนะครับ ก็คือการกำหนด Fix ตัวนี้นะครับ ไปที่แท็บของ Fix การกำหนด Use Overall Scale Off นะครับ เมื่อกี้เป็นหนึ่งต่อร้อย เพราะฉะนั้นหนึ่งต่อห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ครับ เรากดโอเคครับ แล้วกดปุ่ม Cross นะครับ เคล็ดลับที่สามนะครับ ก็คือการใช้หน้าต่างของ Property นะครับ กด Control หนึ่ง ครับ เมื่อเราเข้าหน้าต่างของ Property แล้วนะครับ เราคลิกไฮไลท์ที่ Dimension ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนปรับสเกลนะครับ แล้วไปส่วนของ Mix ไป Dim Style แล้วคลิกลูกศรลงครั้งหนึ่งไป Dimension ที่เราสร้างใหม่ก็คือ ซี ซี ห้าสิบ นะครับ คลิก คลิกครั้งหนึ่งแล้วกด Escape เพื่อปลดจากการเลือก Dimension ตัวนี้นะครับ จะเลือกพร้อมกันก็ได้นะครับ หรือเลือกทีละตัวก็ได้นะครับ คลิกไฮไลท์ที่ Dimension แล้วไปส่วนของ Mix ไป Dim Style แล้วคลิกลูกศรลง ไป Dimension ซี ซี ห้าสิบ Dimension ก็ทำการปรับแล้วนะครับ แล้วเราก็ปรับแต่งให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ อ่า ตามนี้เราก็จะได้ Dimension ที่สามารถมีหลายสเกลได้แล้วนะครับเพื่อนๆ โดยไปดูที่พิมพ์ D Space Bar เราได้ทั้งของเดิมก็คือ ซี ซี หนึ่งร้อย และ ซี ซี ห้าสิบ และตัวสุดท้ายก็คือ ซี ซี ยี่สิบ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำตัว Dimension ตัวนี้วิธีการนี้มาปรับใช้กับการปรับ Dimension ได้หลากหลายสเกลและรวดเร็วและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อนๆชอบ สาม เคล็ดลับปรับ Dim ได้หลายสเกลนะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปคลิปนี้จะได้เผยแพร่ไปหลายๆคน บางคนที่อยากจะเขียนแบบก็สามารถที่จะเข้าใจในการเขียนแบบมากขึ้นนะครับ